สิ่งแวดล้อมนะคะก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ อย่างเช่น ระหว่างการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หรือนักเรียนเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนั้น ถ้านักเรียนสังเกตดูก็จะเห็นว่ามีสิ่งต่างๆมากมาย สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เราจะเรียกมันว่าสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะจำแนกออกเป็น2ประเภทก็คือ 1. สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และ 2. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ถ้าเราสังเกตสิ่งแวดล้อมที่อยู่ตามเส้นทางต่างๆ ที่เราได้เดินทางไปนะคะ เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ เช่น ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ท้องฟ้า ภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ ดอกไม้ ผีเสื้อ กวาง นก ปลา และอื่นๆอีกมากมายนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เราจึงเรียกมันว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราสังเกตสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมที่อยู่ตามเส้นทางที่เราไปนะคะ เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเนี่ย เช่น บ้าน โรงเรียน วัด ถนน สนามเด็กเล่น เครื่องบิน รถยนต์ หรืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สิ่งของต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ นักเรียนลองมาสังเกตดูกันนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมไหนบ้างที่เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะใช่แล้วค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เราเห็นในรูปนี้นะคะ ก็จะมีดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ท้องฟ้า นก กวาง ต้นไม้ แม่น้ำ ทุ่งหญ้า และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็มีถนน รถยนต์ โรงเรียน เครื่องบิน บ้าน ฟุตบอลค่ะ